วิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้ถือเป็นมหาวิปโยคที่คนรุ่นนี้ไม่เคยประสบพบเจอมาก่อนก็ว่าได้ มหาอุทกภัยที่ใหญ่หลวงครั้งนี้สะท้อนความบกพร่องของหน่วยงานภาครัฐ สะท้อนการจัดการปัญหาเฉพาะหน้าของรัฐบาล ที่ไร้ทิศทาง ไร้ประสิทธิภาพ และไร้การทำงานอย่างเป็นระบบ สงขลามีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 ตั้งอยู่ ซึ่งดูแล 5 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ทั้งสตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา แต่ศูนย์กลับขาดศักยภาพ ขาดการเตรียมการ ขาดเครื่องไม้เครื่องมือ เช่นเรือ รถปรุงอาหาร ขาดการทำงานที่เป็นระบบ และการสื่อสารบกพร่อง ระบบเตือนภัยล้มเหลว ส่วนรัฐบาลนายกก็ทำงานแบบคนไม่รู้สา แก้ปัญหาแบบคนไม่รู้เรื่อง ลงพื้นที่ไปก็ตามรูปแบบของทางราชการ ตั้ง ผบ.เหตุการณ์ก็ผิดฝาผิดตัว ส่วนคนถูกตั้งก็ไม่อยู่พื้นที่ ทำงานเหมือนคนเอาหน้าแก้ปัญหาแบบขอไปที สุดท้ายหาดใหญ่มหาวิปโยคคงให้เวลาเป็นตัวแก้ปัญหา ส่วนชาวประชาก็ทุกข์โศกเหมือนเดิม คุณว่าจริงไหมครับ?